โอ้โหนี่แหล่งปลาไหลเลยเนี่ยเดี๋ยวเราทำที่ไว้
โอ้นั่นน่ะดิโอ้โห หัวใหญ่นี่ยังไงดูกินตาย
มาขึ้นคู่กันอีกแล้วกินอันตรายใช่ไหมกินเออแล้วยอดยอดเหมือนกันสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่กระท่อมพี่เดฟพอดีผมมาหาพี่เดฟแล้วก็มีพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่บูลนะครับมาส่งข่าวว่าเจอบ่อน้ำแห้ง
กินตายเหมือนกันนะ แล้ว
เราสงสัยว่าในบ่อน้ำนั้น จะมีปลาค้างอยู่ปลาตกคักแต่ถ้าเกิดมันเจอ มีปลาจริงๆก็สนุกเลยละงานนี้นะ
อ่าลูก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 
เออ
เดี๋ยวได้ชม
อ่า ได้เอามาต้มมาแกงกินกันแล้ว ผมแหมอยากจะไปเที่ยวป่าแล้วอาการนี้คือเขาอยากจะ อยากจะเดินทางอ่ะอยากจะเข้าป่าเหมือนชวนเราเนี่ยนะร้องอีอีอีเนี่ย
อ่า
ก็เป็นหมาที่เราฝึก นะครับฝึก
มันจะไปเที่ยวอะไรอะไรบอกไปเนี่ย
ฝึกป่าฝึกเดินป่าฝึกเที่ยวป่า ปะเดินทาง อันนี้ก็เป็นรูปแบบอีกชีวิตหนึ่ง นะครับของ วิถีชาวบ้าน
ตัวไอ้ตัวลูก
อ๋อเออเดี๋ยวนะครับกลับค่อยมาเก็บมะเขือพวงป่า มอมแมมชอบมากเลยนะเวลามาเที่ยวป่า
เออออกไปเก่งอยู่นะ หาว่า
เดี๋ยวเรามาดูลาดราวกันก่อนนะถ้าเกิดมัน มันสามารถที่จะจับได้ก็เอาวันนี้เลย ถ้ามันไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยววางแผน
ได้
นะวางแผนไว้พรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้มาดูก่อน
โอ้ เก็บ
ดูสถานที่ก่อน มาขึ้นบน
ถ้าเจอไม้นี้อะไรไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไม้นี้ก็หา
อ๋อมันเป็นป่าต้นทูบ
เนี่ยหนังไม่นี้เนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ย
อืม
หนัง
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปไล่เขากันเลย เดี๋ยวถ้าเกิดอะไรก็ เอาไม้เอาพาดเนี่ยเดินเนี่ย
อันนี้ก็คงต้องไงวางเบ็ดเหรอ
ไปจิ้มอ่ะเนี่ย อะไร โอ้โอเค
หลังนกอ่ะ ทีแรกผมก็นึกว่าน้ำเหลือน้อย นึกว่าปลามันจะตกคัก อยู่ในแอ่งไง สรุปว่าน้ำเยอะพอสมควร ทำไรมาแมม
นี่เลยใช่ไหม
โอ้นี่แหล่งปลาไหลเลยเนี่ยเดี๋ยวเราทำที่ไว้
โอ้โหนั่นน่ะดิโอ้โห
นะ
เฮ้เฮ้
เอาได้ไม่ครบท่อน
หัวใหญ่นี่นี่ก็ดู
<laughs>
เล็ก เนี่ย ข้างหลังเลยแต่คุณมีนู่นนู่นนู่น
มามามา
นู่นเรา เนี่ย
เนี่ย อืม ปลาไหล ไหนดูดิ ตัวไม่ใหญ่ แต่ก็เออ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นของการตระเตรียมพื้นที่ ระหว่างที่เราฟันป่าก็เห็นปลาไหลพอดีเลย
แค่พูดพูดแค่ลูกนี่เนี่ยใช้เนี่ยนี่
ครับ
ลูกไปเนี่ยนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวพาไปดูรูปลาไหลนะครับหย่อนที่รูเลยได้ไหม
ได้มันก็ขึ้นลูก
เนี่ยเนี่ยเบ็ดเบ็ดแล้วเนี่ย
ใหญ่มันจะจุ๊บ มันจะดังจุ๊บ
อ๋อ มันจะมันกินเหยื่อหรือว่าไงหรือมันขึ้นน้ำ
มันอยู่ในรูไง มันไม่ขึ้นน้ำมันอยู่ในรูมันดังจุ๊บ
อ๋อ
จุ๊บ
ถ้าเกิดเรามาตามบ่อไหนแอ่งไหนที่ได้ยินเสียงจุ๊บจุ๊บนี่คือว่าบ่อนั้นมีปลาไหลแล้วล่ะนะ
โอ้โห ชุ่มเนี่ยชุ่มเนี่ย
ไม่พลาด
ปลาเขาไว้ชุ่มเลยเนี่ย
อ่า
ปลาไหล
ครับบ่อนี้น่าจะส่วนใหญ่น่าจะเป็นปลาไหล
เออ
เดี๋ยวเราต้องหาคิดวิธีก่อนว่าจะทำยังไงถึงจะเอามันได้
ฮะ
อ่าเคยเห็นนะว่ามีตะภาพในบ่อนี้
มีเห็น
เหรอ อ๋อโอเค
พอได้อยู่แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวให้ว่ากันเดี๋ยวเรากลับไป ที่พักก่อนเดี๋ยวพอดีระหว่างทางเราเจอชะอมไม่รู้ว่าจะเรียกชะอมอะไรชะอมป่าหรือเปล่าน่าจะนานมากเนาะ
เออ
อายุหลายปีหลายสิบปีอ่ะมันดูมันแก่อยู่บนโคกบนเนินดูที่เนี่ย
ที่ดีแล้ว ตาไปกู้
ก็เลยเดี๋ยวเอาไป ทำน้ำพริกกะปิกันเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาดูสินี่นะครับชะอมป่า <laughs> กินได้นะพี่นะ
โอ้โห
เออ
นี่จะอมบ้านแหละนั่นแหละที่เอาไปกู้กันแหละ
อ๋อ
เอออย่างที่ที่เด็ดแหละ
โหดูต้นมันใหญ่มากเลยดูไม่รู้นะครับว่าเป็นชะอมอ่ะ
ใช่อยู่ไว้เป็นเรื่องแหละ
เดี๋ยวทำน้ำพริกกะปิกันเย็นนี้ อยู่กับธรรมชาติเราก็ต้องหาของกินใกล้ตัวนี่แหละนะ
เออ
ไม่ต้องซื้อต้องหาเพียงแค่เราออกแรง ครับครับมันต้องต้องแต่งกิ่ง
แก อืม ได้น้อยเดียวเนี่ย
ครับครับ เนี่ยนี่ก็ได้ทางนั้นได้ยอดนะพี่
นี่นี่ นี่มันเตะไหม
เนี่ยเออยอดมันคือไม่มีใครมามาตัดมาแต่งมันไงมันเลย
มันเตะ ไม่มี
มันเลยมัน มันไม่น่ากินอะนะมันไม่สวยยอด
เออก็มันแตกจนใหญ่แล้วอ้วบแล้ว
อืมแล้วมันอายุหลายปีแล้วมันแก่มากแล้ว แต่งกิ่งมันหน่อย
เออ ไว้ไว้เด็กใกล้บ้านนะ เพื่อบ้านไม่พอหมอก็ทีนี้
เอาดอกมันด้วย เออ
ไปไปจริงๆนี่
แล้วหนามคมมากเลยนะ โอ้ย
อืม
ทำไมเขามาปลูกตรงนี้อ่ะหรือเมื่อก่อนมันมีบ้านคนอยู่
บ้านเขาอยู่ บ้านเขาอยู่ฝั่งน่ะ
อ๋อแล้วเขาก็ย้ายไปใช่ไหมรกร้างมันก็กลายเป็นป่า
เออ เออ
เราก็
พ่อคนมอนนะ
เอ๊ะ มันมีด้วยเหรอชะอมป่าเรายังนึกเลย <laughs> อ๋อ
เขาปลูกไว้
มันก็คือชะอม
ลุงยงนะ
ชะอมบ้าน
ตายง
ครับ
ปลูกไว้ ก็ ออกนะ
อืม
ออกที่อยู่
มอนใช่ไหมมอนอ่องใช่ไหม
เออที่อยู่บ้านยายนมอ่ะ
อืม
ที่ปลูกผักบ้านยายนมมาแหละ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวขอความรู้จากพี่นะเมื่อกี้พี่บอกว่าผักอะไรนะที่ว่ากินไม่ได้มันอยู่ตรงเนี้ยคล้ายๆกับชะอมอะ
ขี้เล็ด
ผักอะไรนะขี้แรด
น้ำน้ำขี้เล็ดเลย
อ๋อหนามขี้แรดแล้วดันมายื
กินตาย
มาขึ้นคู่กันอีกแล้วกินอันตรายใช่ไหมกินตาย
กินตายเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกันแล้ว
เออแล้วยอดยอดเหมือนกันแล้วก็ดัน
แล้ว อ่า
<laughs> ดันมาขึ้นคู่กันอีกแล้วถ้าเราไม่รู้นั้น
ที่ อ่า เพราะมันมันชอบไปอยู่ปนกัน
เราเราเก็บไปเนี่ยโอ้โหอันตรายมากกิน
มันอยู่ปนกัน
อ๋อมันชอบขึ้นคู่กันใช่ไหม แล้วมีหนามเหมือนกันใบเหมือนกับชะอมเลยบักขี้แรด
เออ อ่า
ผักขี้แรดอืม ป่าดีที่เราไม่รู้นะถ้าให้ผมมาเก็บเองนี่ผมเก็บมั่วไปหมดอะ <laughs> อันตราย
ขี้เล็ดก็ละครนี่ไม่ได้ เอาไม่ได้หรอก เออ
<laughs> เอาไปไปเดินทางกลับจะมืดแล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันต่ออืม
อ่ากินไม่ได้หรอก
เอาไปไป ไปไปทำกับข้าวกันจะมืดซะก่อน